LisaxBvlgari ลงเองเตรียมตัวให้พร้อมการมาถึงที่แสนพิเศษ แฟนๆนั่งไม่ติดสื่อลงข่าวบอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อย ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เราจะได้เห็นว่าความเคลื่อนไหวของ LisaxBvlgari นะคะกำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้สำหรับ LisaxBvlgari แคมเปญใหม่เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางแบรนด์ Bvlgari มาลงคลิปงาน พี อาร์ ใหม่นะคะ เป็นคลิปเครื่องเพชรจิวเวลรี่ชั้นสูงหรูหรานะคะ เป็นหินอัญมณีเจียระไนหยดน้ำทองนะคะ เหนือกาลเวลาการจัดเปล่งประกายการน่าหลงไหลในงานฝีมือของชาวโรมันโบราณ โดยกลายเป็นชิ้นงานดีไซน์ร่วมสมัย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการที่จะมาถึงที่ไม่ธรรมดาของ Bvlgari คอลเลกชันใหม่เครื่องประดับของคาบูชอล สื่อถึงความหรูหรานะคะ ชั้นสูง Bvlgari ก็จะเป็นชิ้นงานคอลเลกชันใหม่ คาดว่าสำหรับงาน พี อาร์ จี บี เอ ของน้องลิซ่านะคะ แคมเปญใหม่คงจะเปิดตัวออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะมาในคอนเซ็ปต์ไหน เป็นลุคผู้ดีนะคะ แบบเศรษฐีนีย่อมๆ เป็นองค์หญิงเจ้าหญิงในราชวัง หรือจะเป็นลุคแบบสาววัยรุ่นแบบทันสมัยสามารถจับต้องได้นะคะ ดูแล้วเรียบหรูดูแพง เราก็มารอดูกันต่อไปทางด้านของสื่อของ เอ็ม ที วี Spain นะคะ มีการบอกว่าหากคุณได้โอกาสเลือกศิลปินที่อยากจะบันทึกร่วมทำงานให้กับลิซ่า คุณอยากจะให้ลิซ่าทำงานกับใครอะไรประมาณนี้ โดยแฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ บอกว่าโดยมีเพื่อนสนิทสาวศิลปินชื่อดังโรซาเรีย เทเลอร์สวิฟต์ ริฮันน่า และบิลลี่ไอลิชนั่นเองค่ะ และอีกมากมาย แฟนๆต่างก็เข้าไปคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ